นะ สังฆังปูเชมิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ มยังพันเต ภัตตานิ สัปปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สัปปะริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ นี่ค่ะ
ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะอันสูงสุด ขอเจริญสุขเจริญพร ท่าน ศรัทธาสาธุชนแขกผู้มีเกียรติทั้งหลาย ซึ่งมีพ่อกำนันสมบูรณ์สมแก้ว ท่านผอ.สุวิทย์หมื่นทา พร้อมกับด้วยท่านศรัทธาสาธุชน ท่านผู้ใหญ่บ้าน สารวัตรตลอดถึง ศิษย์เก่า โรงเรียนบ้านแม่สาทุกๆท่าน ในวันนี้เป็นวัน ทำบุญสถาปนา จากการที่ได้ตั้งโรงเรียนขึ้นมา ครบ เก้าสิบสาม ปีในโอกาสนี้ เราท่านทั้งหลายได้ร่วมกัน ในฐานะที่ได้มาศึกษาเรียนรู้ ได้นำเอาลูกหลานเข้ามาศึกษาณสถานที่แห่งนี้ ซึ่งปีนี้ เราได้มีการ ทำบุญตักบาตรนะในเบื้องต้นนั้นก็คือ ในวันขึ้นต้นปีใหม่ เป็นการทำบุญใหญ่ ท่านศรัทธาทั้งในตำบลและนอกตำบลแม่สา ได้มาร่วมกันเป็นจำนวนมาก ประกอบกับเมื่อวันวานนี้ ได้มีเด็กและผู้ปกครองตลอดถึงแขกผู้มีเกียรติทั้งหลายได้มาร่วมกัน ในงานวันเด็กแห่งชาติ ซึ่งจัดณสถานที่โรงเรียนแห่งเรา ของเราแห่งนี้ มากันจำนวนมาก พอมาถึงในช่วงตอนเช้าของวันนี้ ซึ่งอากาศเย็นสบายสบาย ร่างกายบางท่านบางคนทนความเย็นไม่ได้ ก็จึงไม่สามารถออกจากบ้านมาได้ แต่ว่าใจของแต่ละท่านได้มาสู่ณที่แห่งนี้ สำหรับท่านที่ได้เสียสละ มีความอดทนอดกลั้น ในการที่ได้มาร่วมกันในการทำบุญตักบาตรในวันสถาปนาของโรงเรียนบ้านแม่สาของเราแห่งนี้ ซึ่งได้สร้าง คุณประโยชน์อเนกอนันต์ สร้าง เยาวชน เป็นคนใหญ่คนโต หลายท่านด้วยกัน ได้ อาศัยบันไดการศึกษาเบื้องต้นณที่โรงเรียนบ้านแม่สา ต่อจากนั้นได้ไปศึกษาเรียนรู้ในชั้นมัธยมปลาย และอุดมศึกษาปริญญาต่างๆ และก็ได้มาปฏิบัติหน้าที่ในชุมชน ของเราแห่งนี้เหมือนกับท่านพ่อกำนัน หรือว่าคุณลุงกำนัน ซึ่งก็เป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนบ้านแม่สาแห่งนี้พร้อมกับท่านผู้ใหญ่บ้าน ชุมพล ยอดยืนและสารวัตร อดีตประธานศิษย์เก่าของโรงเรียนเราเนี่ย ชุมพลคำยอดใจ ตอนนี้ได้เป็นสอบต ก็ได้เป็นศิษย์เก่าณที่แห่งนี้ และ พระรูปที่หนึ่งที่สองที่สาม รูปที่สองที่สามที่สี่นี่นะสองสามสี่นี่ก็เป็นศิษย์เก่าที่นี่กัน มี การศึกษาณที่แห่งนี้ ซึ่ง เราท่านทั้งหลายได้ผ่านการศึกษาในสถาบันแห่งนี้ นับว่าเป็นการเริ่มต้นของการศึกษาพัฒนาความรู้ ได้เชิดชู ในสังคมครอบครัว ให้อยู่ดีมีสุขนำความสุขความเจริญมาสู่กับครอบครัวมีคุณพ่อคุณแม่เป็นต้น พอมาสู่ในสังคมเป็นคนดีของสังคมเป็นผู้นำ ในชุมชนของเรานี้ ซึ่งอันเกิดจากความเสียสละของท่านครูบาอาจารย์ในอดีตที่ผ่านมามาจนถึงการปัจจุบันนี้ ทั้งศิษย์เก่าศิษย์ใหม่ได้มาร่วมกันณที่แห่งนี้ ดังนั้นในฐานะ ประธานสงฆ์ ก็ขออนุโมทนากับทุกๆท่านที่ได้มีส่วนร่วมในการ ทำบุญและในการอุทิศให้ผู้ล่วงลับดับขันไปที่ได้สร้างโรงเรียนบ้านแม่สาของเรานี้ซึ่งเป็นคุณปู่คุณย่าคุณทวดของพวกเราท่านทั้งหลายท่านได้เสียสละกำลังทรัพย์กำลังกายและท่านครูบาอาจารย์รุ่นแรกๆที่ได้ ให้ความรู้กับเราท่านทั้งหลายกับคุณปู่คุณย่าของเรามาซึ่งท่านทั้งหลายเหล่านั้นได้ ลมหายใจจากไปจากพวกเราวันนี้เราได้มีน้ำหยาดก็ดีไม่ได้มีน้ำหยาดก็ดีขอพระให้พรขึ้นยะถาพวกเราท่านทั้งหลายได้กรวดน้ำอุทิศกุศลให้กับผู้มีพระคุณที่ได้มีส่วนร่วมในการสร้างโรงเรียนบ้านแม่สาของเราณที่แห่งนี้ต่อไปนี้เราท่านทั้งหลายได้รับพรจากพระสงฆ์เจ้าสืบต่อไป ยะถาวริวัง ปุลปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังอิปะเมวะสมิจจันตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติรโสยถา ติโย วิวัจจันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย ทีกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุฒาปจายโน โรธรรม วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง
เนาะ ไปหาใส่บาตร ขยับเก้าอี้ออกหน่อยเดี๋ยวพระอาหายเดินเลย